ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามช่องต้นกล้าครูอินดี้เนาะครับ สำหรับมื้อนี้เฮากะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ มาชม บรรยากาศภายในฟาร์ม มื้อนี้ก็ เดี๋ยวเบิ่งไปที่ละตัวนะครับ ตัวนี้ จับไว้เนาะครับให้พี่ชาย อ่า พี่ชายเพิ่นสั่ง จองไว้เนาะครับ ลูกทองเอกเนาะครับทองเอกบวกแม่ มูเซอร์ดำเนาะครับ สายมูเซอร์ดำ พี่ชายเพิ่นจองมาก็จับไว้ส่งพรุ่งนี้เนาะครับ มื้อนี้เจ้าของฟาร์มเพิ่นมา ตรวจนำครับ <laughs> อาแม่นี่ก็ ลูกหลายชุดแล้วเนาะครับมีผลงาน แม่งอนแจเฮาลูกหลายชุดแล้วมีผลงาน ก็ถือว่าเป็นอีกแม่รักแม่หนึ่งเลยเนาะครับ ประจำคอกประจำฟาร์มของเฮา อาแม่นี่ แม่นี่ส่งลูกมีผลงานครับแม่ เข้าเนาะครับแม่เข้า เป็นมูเซอร์ดำเยื่อสุวรรณครับ อ่าที่ผมแบ่งไปประจำเนาะครับมูเซอร์ดำเยื่อสุวรรณ อ่าผสมทองเอกนะครับได้ลูก สิบห้าตัว ตอนนี้เหลือประมาณสิบครับ อ่า ก็ ถือว่าเป็นธรรมดาเนาะครับไก่เฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบปล่อยเนาะครับ เหลือ ลูกสิเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนี่แหละ ก็ ทำใจเนาะครับ อาชุดนี้กำลังงามเลยครับ แม่นี้จะเป็น ลูกสาว ทองเอกนะครับลูกสาวทองเอก แม่สีขาวนี่ ลูกเพิ่นกำลังมุกเลยครับ แม่นี่จะเป็นลูกสาวทองเอกผสมกับอ่า เจ้าสาบานแตกนะครับสาบานแตกเดี๋ยวนี้ไปประจำการการอยู่อำนาจนะครับ สาบานแตกตอนนี้ไปประจำการอยู่อำนาจ ไปเป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับ ก็อยู่อภิชาติฟาร์ม อำนาจนะครับ เขามี ส่วนหนึ่งเขาผสมไว้อำนาจนะครับ อำนาจเจริญ อพอเป็นบ่าวพอ สามารถแบ่งปันพี่น้องได้เขาก็ไปเอามานะครับ แม่สีขาวนี้นะครับ ลูกขาวทาชินะครับ ขาวทาชิ ขาวทาชินี่ก็เป็นพ่อไก่ ที่มีผลงาน ดีมากนะครับ แม่นี้จะเป็นของเสียทอมมี่นะครับ ชุดผสมของเสียทอมมี่ ชุดผสมของเสียทอมมี่ เหลือลูกตัวเดียวนะครับ เราก็ ตัวนี้จะเป็นเปรูนะครับ เปแม่นี้จะเป็นเปรูของเกษตรอีสาน เปรูบวกกับอ่า ยอดเพชรนะครับของเกษตรอีสาน เปรูบวกยอดเพชร อ่ะ เดี๋ยว เพิ่นจะเกลือเขาไก่นะครับ สักครู่ อะ อะ ตัวนี้เปรูบวกยอดเพชรของเกษตรอีสานนะครับพร้อมผสมแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันเข้าผสมนะครับเพราะว่าในล็อก ของเฮา จะยกเข้าตอนนี้ ก็มี แม่นี้ จะเป็น เทาทองคำทองคำแท้นะครับ เข้าผสมกับเจ้ายกเขา แล้วก็แม่นี้ จะเป็นอ่า อัศวินดำนะครับ สามเอี่ยวร้อยนะครับ ก็ สลับวันกันนะครับ โยกจะยกเขา เปลี่ยนวันละคอกนะครับ ปล่อยให้ผสมธรรมชาติเลยนะครับ สำหรับเจ้ายกเขา แล้วก็ตัวนี้นะครับพอทองเอกนะครับ ทองเอก ก็ผสมแม่เสียเพิกองค์ดำ ขาวทาชินะครับขาวทาชิกองรัวนะครับ กองรัวของสามเอียวนะครับบวกขาวทาชิขาวทาชินี่รู้สึกว่าจะเป็น แปดไฟหรือสิบเอ็ดไฟเนี่ยครับ อ่า มีชนเอ็มด้วยนะครับขาวทาชิของ ธนนชัยฟาร์ม อ่าแล้วก็ แม่สีเหลืองๆนะครับ อ่าพี่ชายจองไว้นะครับ คู่กับตัวผู้ตัวสีขาวนะครับ อ่าเดี๋ยวมือแรงกับสิจับใส่กล่อง อ่าพี่ชายเตรียมเลาะรับเลยนะครับ อ่าสำหรับแม่นี่นะครับจะเป็นอ่า ของเสียทอมมี่นะครับ เสียทอมมี่เอามาตั้งแต่เด็กนะครับ เอามาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย ตอนนี้ก็ โตเป็นสาวแล้วนะครับใกล้ พร้อมผสมแล้วนะครับ สายปวุฒิร้อยนะครับสำหรับแม่นี้ ก็รอติดตาม น่าจะบ่พลาดนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ลูกพ่อเยียแดงนะครับลูกพ่อเยียแดงกับแม่ เสือเพิกองค์ดำนะครับ กำลังเป็นหนุ่มสวยมากนะครับตัวนี้ อ่า กำลังเป็นหนุ่มสวยมาก สีเยียนะครับ มีเครานะครับ ลูกพ่อเยียแดงตัวนี้ ตัวนั้นก็ลูกพ่อเยียแดงนะครับตัวสีเทาเยียแดง ดูสก อ่าดูบ้านแตกนะครับเสือเพิกองค์ดำ อ่า อาหารไก่เบิดนะครับ สำหรับ <laughs> ลูกไส้ นี่นี้เกลือไก่ซอยนะครับ อะ แม่นี้ก็จะเป็น ลูกเยียแดงนะครับติดกิ๊บปีกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะติดจองนะครับ ส่งสิ้นเดือนนี้นะครับส่งให้พี่ชายสิ้นเดือนนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ไม่ใช่ กิบสีน้ำเงิน ตัวนี้จะเป็น ตะวันแดง ตะวันแดงบิ๊กกัป นะครับ ตะวันแดงบิ๊กกัป เทาพัทัดแตกเชอรี่เลยานะครับถ้าจำไม่ผิด แต่พ่อเป็นตะวันแดงนะครับแม่เป็นลูกสาวบิ๊กกัปนะครับ ตัวนี้จากนมลงมีเลยนะครับ มี ใบ มีกิฟนะครับมีใบประวัติจากนมลงมีเขาเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ สำหรับแม่นี้ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับสายบิ๊กกัป รอชมได้เลยนะครับแม่นี้ ก็กำลังใกล้ผสมนะครับ ต่อไป โอ้ยเข้าไปในป่าละ ลูกสาวมหาเทพนะครับลูกสาวมหาเทพ ตัวนี้ก็อีกตัวนะครับของเสียทอมมี่ อ่า จะเป็น หลานของแสนกลนะครับ หลานแสนกล ชุดผสม ของเสียทอมมี่นะครับ ก็เอามา เข้ากับพ่อปอบุญลอยนะครับ ต่อไปนะครับชุดป่าก๋อยในอนาคตนะครับ ตอนนี้มีสี่ตัวนะครับ จะมี มหาเทพ ตัวนี้ตัวผู้นะครับมหาเทพ บวกกับ จิมมี่ไว้นะครับ มหาเทพจิมมี่ไว้ สองตัว แล้วก็ มหาเทพเทพมังกรกอเพชรไพรีหนึ่งตัวนะครับ น้องน้องบ่เอาพ่อแล้ว นะครับผม เรามาดู ลูกไก่นะครับทีนี้ ตัวนี้นะครับ ได้ตัวเดียวครับอ่า แม่ ดูสกิดนะครับ ดูสกิดเหยื่อพยักนะครับ ที่เอาไปฝาก ผสมเจ้า พารวยนะครับ ได้ลูกมาตัวเดียวครับ ตอนนี้แยกแม่ แม่ ดูสกิด เหยื่อพยักไปฝากผสม เจ้าเสือขาวนะครับ ไปฝากผสมเจ้าเสือขาว แยกลูกออกนะครับก็เลยเอาลูกมา เลี้ยงในกรงนะครับ แม่ต่อไป แม่ต่อไปนี่ แม่นี่จะเป็นอ่า ฉมวกทองนะครับฉมวกทอง แม่นี้จะเป็นสายฉมวกทองของเสียโลนะครับ ฉมวกทองของเสียโลนนทบุรีนะครับ ผสมกับ เจ้ายกเขานะครับ ลูกออกมาห้าตัวนะครับ มุกง่ามขนาดครับ ตัวนี้แม่ด้วนนะครับแม่ด้วน พ่อปอวุฒินะครับ ก็ ลูกเหลือห้าตัวนะครับ ตกน้ำไปตัวหนึ่ง ตัวนี้ติดจองหมดแล้วนะครับสำหรับ แม่ เสือเพิกองค์ดำนะครับ เสือเพิกองค์ดำ ผสมพ่อเยียปอวุฒิร้อยนะครับ ก็ติดจองหมดแล้ว แม่นี้นะครับสำหรับแม่นี้ก็ จะเป็น แม่ เยีย พยักนะครับ เยียพยักดูสกิดของเสียทอมมี่นะครับ อ่า ก็ผสม พ่อเยียปอวุฒนะครับตอนนี้ ไข่สิบเอ็ดฟองนะครับ ไข่สิบเอ็ดฟองรอติดตามนะครับ ชุดนี้ชุดปลาก้อยนะครับลูกสาวเทาทองคำก็มีนะครับลูกสาวเทาทองคำ อ่าจะเป็นเทาทองคำ บวกโชคชัยสานิทแบงค์นะครับ แม่นี้แม่เทาพยักนะครับ แม่เทาพยักของคาวบอยวินเทจนะครับ อ่าไข่สิบเอ็ดฟองก็ ฟักได้สิบกว่าวันแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่ถึงสองสัปดาห์ น่าจะได้ ชมนะครับ สำหรับในข้อนี้นะครับ สำหรับตัวผู้นะครับเจ้าเทามงคล เพิ่งตั้งซื้อมาสดๆร้อนๆเจ้าเทามงคลนะครับ จะเป็นลูกของสีงาแดง สีงาแดงสาเด็กเสิร์ฟเทาประทัดแตก เชอรี่เลยานะครับ ก็เอาเขาผสมกับ แม่นี้จะเป็น แม่นี้จะเป็นตัวที่เอาไป ฝากผสมของ สอมีสุวรรณนะครับ ลูกเสือแดงสอมีสุวรรณนะครับ จะเป็นเสือแดง ดูสกิดอ่า เหยื่อพยักนะครับเสือแดงดูสกิดเหยื่อพยัก เพิ่งเข้าสมในมือเดียวนะครับก็ฝากติดตาม เอ่อแม่นี้นะครับ จะเป็น หลานสาวของเพชรพนมนะครับ เพชรพนม อ่า ใครสนใจนะครับทักสอบถามได้นะครับสำหรับแม่นี้ แม่นี้นะครับ เป็น คู่เกิดเจ้า เทา มงคลนะครับ คู่เกิดเจ้าเทามงคล ผสมกับอ่า หลานเทาแสนคมนะครับ ลูกออกมาได้ห้าตัวนะครับหลานเทาแสนคมก็เพิ่งเช็คไปนะครับ หัก ดีแห้งครับหักดีหักสวย อ่ะ ได้ สามนาทีนะครับ ไก่น่วมไปว่าเป็นเลยครับ ไก่น่วม อ่าแล้วก็ในคอกนี้นะครับ จะเป็นสีงาแดง แสนกลแดงหล่อมหานครนะครับ อ่า พอดี <laughs> มื้อนี้เจ้าของฟาร์มเพิ่นมา <laughs> ควบคุมนะครับ ก็เลย การเว้าการจา การเว้าการจานะครับ แล้วก็ นี่ทั้งทั้งเบิ่ง ลูกทั้งอธิบายนะครับ มันก็ อาจจะ บ่อันนี้ปานใดเนาะครับ ก็ ขออภัยพี่น้องนะครับ ที่คลิปมันบ่ราบรื่น ครับสำหรับมื้อนี้ช่องต้นกล้า Kluindy ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่า พี่น้องที่สนใจสอบถามหยังก็ติดต่อได้ทางไลน์เนาะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ